สวัสดีค่ะ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย พบกันอีกสักรอบเนาะ วันนี้ทางร้านมีอ่าห้าสิบเอ็ดแรงนะคะของยันม่านะคะ ยันม่าตัวนี้จะเป็นแมนยูไนเต็ดนะคะ จะมีให้ดูที่สองคันนะคะ แล้วก็จะมียันม่าสามสิบเก้าแรง เดี๋ยวเอาห้าสิบเอ็ดแรงให้ดูก่อนเนาะ มันจะมีราคาที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน แล้วก็ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ทั้งสองตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอ่ะปีหกศูนย์นะคะ ค่ะก็จะมีให้เลือกอยู่สองคันนะคะ เป็นแมนยูห้าสิบเอ็ดแรง ตัวเนตัวนี้นะคะ ราคาขายทางร้านขายอยู่ที่แปดเอ่อสี่แสนแปดหมื่นห้าพันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ เป็นรถปีหกศูนย์ทั้งสองคันเลยนะคะ เป็นราคาที่จะได้ดันแล้วก็ได้หางนะคะ หางลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนเดิมนะคะเป็นราคาพร้อมโอนพร้อมส่งและก็พร้อมหางนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม หกสองห้าห้า เจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามได้ในเพจเลยนะคะ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ หจก.ดีเยี่ยมแท็กเตอร์ รถขายรถไถมือสองนะคะ แล้วก็ในเพจของฝ้ายขายรถไถมือสอง ในช่อง YouTube เลยนะคะ ลูกค้าจะมีเราจะอัปเดตให้ดูทุกรุ่นนะคะ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง แล้วก็รุ่นไหนที่เข้ามาบ้าง เหลือรุ่นไหนบ้างนะคะ ส่วนรุ่นใหญ่ๆนะคะ ที่เป็นรุ่น M ของคูโบต้าตอนนี้ ตอนนี้นะคะหมดนะคะ ลูกค้ายังไม่มีเข้ามานะคะ เราจะมียันม่าคูโบต้านะคะ แล้วก็อิซากิ ตอนนี้ยังจะเป็นรุ่น L อยู่นะคะ ส่วนรุ่น M ยังไม่มีเข้ามานะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย ร้านตั้งอยู่ที่บ้านกกเกลือนะคะ อำเภอวังสะพุงค่ะ